สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มจปเทคนิคแชร์ประสบการณ์นะครับพรบความปลอดภัยมาตราที่ 22 บอกไว้ว่าให้นายจ้างจัดและดูแลให้ลูกจ้างสวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลที่ได้มาตรฐานตามที่อธิบดีประกาศกำหนด ก็คือ PPE เราเนี่ยนะครับกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าให้นายจ้างเนี่ยเป็นคนจัดนะ เป็นคนจัดไม่ใช่ให้ลูกจ้างเป็นคนจัดหามาเองหรือว่าซื้อเองนะครับนะใครที่ซื้อเองอยู่มีไหม ถ้าซื้อเองอยู่ยังทำผิดกฎหมายอยู่นะครับนายจ้างที่ฟังอยู่ก็ต้องซื้อให้ลูกจ้างนะครับไม่ใช่ว่าให้ลูกจ้างไปซื้อเองอันนี้ไม่ถูกนะครับให้นายจ้างจัดและดูแลให้ลูกจ้างสวมใส่ นะอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานตามที่อธิบดีประกาศกำหนดเดี๋ยวเราก็ไปดูกฎหมายลูกที่เป็นประกาศเรื่องของการใช้อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลนะครับนะในรายละเอียดตรงนั้นนะครับแล้วก็ กฎหมายก็ยังบอกด้วยว่าลูกจ้างนะครับมีหน้าที่สวมใส่ อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลที่นายจ้างหาให้นะนายจ้างเขาหาให้แล้วเราก็มีหน้าที่สวมใส่นะครับแล้วก็ดูแลรักษาอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยนั้นนะให้สามารถใช้งานได้ตามสภาพและลักษณะของงานนะตลอดระยะเวลาการทำงานนะนายจ้างเขาจัดหาให้แล้วนะครับเราก็ต้องสวมใส่นะสวมใส่อย่างเดียวไม่พอนะไม่ใช่ใส่แล้วก็ทิ้งก็ขว้างนะครับสวมใส่แล้วก็ต้องดูแลรักษานะครับให้มันใช้งานได้นานๆนะนายจ้างเขาจะได้ไม่ต้องเปลืองต้นทุนมาก นะครับนะก็ดูแลรักษาให้สามารถใช้งานได้ตามสภาพและลักษณะของงานนะตลอดระยะเวลาการทำงานกฎหมายเขียนไว้ละเอียดมากเลยนะบอกว่า ตลอดระยะเวลาการทำงานนะนั่นหมายความว่า เมื่อเราทำงานเสี่ยง เนี่ย PPE เนี่ยมันต้องอยู่กับเราตลอดเวลา นะครับนะมันต้องอยู่เราตลอดเวลายกเว้นว่าช่วงที่เราไปพักเบรกพักยกอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องใส่ไปก็ได้นะมันอาจจะรู้สึกอึดอัดหนักบ้างนะครับนะผมชอบ คำหนึ่งที่อาจารย์ปราโมทบอกว่านะ PPE มันหนักนะ PPE มันหนักนะครับแต่ถ้าไม่ใส่เนี่ยมันหนักกว่า นะครับอาจารย์ปราโมทโอภาสมงคลชัย The Safety Coach นะครับ PPE มันหนักแต่ถ้าไม่ใส่เนี่ยมันหนักกว่านะหนักกว่าคืออะไรถ้าเกิดมี สมมติว่ามีอะไรกระเด็นเข้าตาเราเนี่ยตะปูอย่างเงี้ยหรือหินเจียแตกมาอย่างเงี้ยหนักกว่าไหม หนักกว่า PPE นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เอาสามารถ ไป motivate ลูกจ้างได้ไป motivate ผู้ปฏิบัติงานได้ด้วยนะครับในการเรื่องการ แนะนำให้ลูกจ้างสวมใส่ PPE นะครับแล้วก็สามารถนำกฎหมายมาตราที่ 22 เนี่ยไปอธิบายให้ลูกจ้างฟังได้ด้วยนะครับแล้วก็กฎหมายก็ยังบอกอีกว่าในกรณีที่ลูกจ้างไม่สวมใส่อุปกรณ์ดังกล่าวเนี่ยหรือว่าไม่สวมใส่ PPE เนี่ยนะครับนะให้นายจ้างนะครับสั่งให้ลูกจ้างหยุดการทำงานนั้น จนกว่าลูกจ้างจะสวมใส่เขาบอกให้สั่งหยุดเลยนะ นะครับแต่ถามว่านายจ้างเนี่ยเขาจะมาหยุดการทำงานเองไหมก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่านายจ้างเขาก็อยู่ข้างบนนะเขาไม่ได้อยู่หน้างาน นะครับนายจ้างเขาก็มอบหมายให้จป.นี่แหละนะครับแล้วจป.คนไหนจะไปสั่งหยุดล่ะจป.คนที่จะสั่งหยุดก็คือจป.หัวหน้างาน นะครับจป.หัวหน้างานเพราะอะไรเพราะจป.หัวหน้างานเนี่ยมีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลให้ลูกจ้างเนี่ยใช้ PPE ใช่ไหมครับไปดู หน้าที่ของจป.หัวหน้างานเนาะมีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลให้ลูกจ้างปฏิบัติงานตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัยนะรวมถึงควบคุมกำกับดูแลให้ใช้ PPE ด้วยถามว่าจป.หัวหน้างานคนเดียวเหรอจป.คนอื่นหรือ บุคคลอื่นที่ไม่ได้เป็นจป.เนี่ย สั่งหยุดได้ไหมสั่งหยุดได้นะครับนะสั่งหยุดได้ถ้าเราเห็นว่าเพื่อนๆทำงานแล้วไม่ปลอดภัยเนี่ยเพื่อนๆขึ้นที่สูงแล้วไม่ใส่เข็มขัดหรือว่าลืมเกาะเข็มขัดเนี่ยเราก็สามารถที่จะบอกเพื่อนได้หรือว่าถ้าเป็นผู้บริหารที่เป็นคนที่มี power หน่อยมีอำนาจหน่อยก็สามารถสั่งหยุดได้ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนกันก็อาจจะไปสั่งหยุดเขาไม่ได้นะก็คงต้องคุยกันดีๆบอกกันดีๆเตือนกันดีๆนะครับดังนั้นวันนี้ก็มาทบทวนพรบความปลอดภัยมาตรา 22 นะครับให้นายจ้างจัดและดูแลให้ลูกจ้างสวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลที่ได้มาตรฐานตามที่อธิบดีประกาศกำหนดนะครับลูกจ้างมีหน้าที่สวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลและดูแลรักษาอุปกรณ์ตามวรรคหนึ่งให้สามารถใช้งานได้ตามสภาพและลักษณะของงานตลอดระยะเวลาการทำงานนะครับในกรณีที่ลูกจ้างไม่สวมใส่อุปกรณ์ดังกล่าว นายจ้าง ต้องสั่งให้ลูกจ้างหยุดการทำงานนั้นจนกว่าลูกจ้างจะสวมใส่อุปกรณ์ดังกล่าวนะครับรายละเอียดอยากรู้เพิ่มเติมไปเปิดดูในพรบความปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ